วันนี้เลขที่ออกนะครับก็คือสองหนึ่งเต็มเต็มเป็นชุดที่อาจารย์เน้นนะครับผมชอบอยู่สามคู่ที่ผมบอกสองเก้า สองหนึ่ง เก้าหนึ่งนะครับสองห้านี่ผมติดมาเฉยๆแต่ว่าชอบมากก็คือสองเก้าหนึ่งก็คือสองเก้า สองหนึ่งแล้วก็เก้าหนึ่งครับแล้วบนน่ะเสียดายสองเก้าหนึ่งเราไม่มาเนาะอืมก็ไม่เป็นไรเราได้ล่างแล้วสื่ออย่างไรเห็นมีสองเป็นเพียงแนวทางเพจจริงไม่ขายหวยไม่ปักเว็บพนันใครที่ถูกกับอาจารย์วันนี้ฝากแชร์คลิปนี้ให้คนที่ลำบากได้เห็นคลิปนี้ด้วยนะครับก็สนับสนุนลอตเตอรี่เนาะวันนี้ก็ลอตเตอรี่ผมก็มีแต่ผมไม่ได้ถือมานะครับเมื่อคืนผมมีสองหนึ่งแน่นอนนะครับก็ ฝากกดไลค์กดแชร์เพจจริงไม่ขายหวยไม่ทักไปหาใครตอนนี้ใครที่อาไปซื้อหวยแล้วมีรูปหน้าผมปลอมนะครับโดนหลอกแล้วคุณไม่ได้เงินแน่นอนนะครับว่าของปลอมนะครับของจริงไม่บ่ได้ว่างไปขายเลขได้พี่น้องไปขายเลขกับทุกจ่ายแล้วครับพี่น้องเอาฝากแซ่นะครับเดี๋ยวจะทำการแก้บนก็ก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีกับลูกศิษย์ เอฟ ซี ทั่วประเทศนะครับวันนี้ก็ดีใจนะครับที่ เราประสบความสำเร็จนะครับ วันนี้ก็ล่างออกสองหนึ่งบนไม่รู้เลยครับหูดับไปเลยนะ บนออกหกสามเนาะแปดหกสามแต่ว่าก็ก่อนอื่นก็ยินดีด้วย กับ เอฟ ซี ทั่วประเทศทั่วโลก นะครับ แล้วก็ ดีใจตื้นตันก็ไม่ได้มีโอกาสแบบนี้มานานแล้วงวดนี้เป็นงวดที่สองนะครับไอ้งวดห้าสี่เจ็ดเราไม่ต้องนับงวดก่อนเราเข้าสี่สามบนงวดนี้ขอปูล่างนะครับแล้วก็ออกตัวเน้นนะครับตัวเน้นของผมนะผมบอกเลขผมมีอยู่สี่คู่ใบแดงนะครับเป็นแนวทางนะผมก็ไม่รู้ว่าออกอะไรถ้าผมรู้ป่านนี้ผมรวยไปแล้วนะครับก็อย่าไปเล่นเยอะนะครับสนับสนุนลอตเตอรี่ถูกกฎหมายซื้อให้มีสตินะครับโปรดใช้วิจารณญาณด้วยอย่าไปเชื่อมากนะครับไม่มีใครรู้หรอกในโลกนี้นะครับเนาะผมกล้าท้าเลยแม้กระทั่งตัวผมเองบอกเลขจนดังเนี่ยผมยังไม่รู้เลยว่ามันออกอะไรถ้าผมรู้นะผมซื้อเยอะกว่านี้ครับผมจะถึกจักใบส่วนมากผมกับมีมีอยู่สองหนึ่งอ่ะมีอยู่นะครับ อ่ะ ทีนี้ ก็ เลขงวดนี้ผมเน้นไปที่สองเก้า สองหนึ่ง เก้าหนึ่งแล้วก็สองห้าใช่ไหมแต่ว่าทีเนี้ยสองห้าเนี่ยผมก็ยังบอกว่าผมอ่าไม่ค่อยชอบเนาะผมชอบที่สุดก็เป็น สองเก้า สองหนึ่งแล้วก็เก้าหนึ่งผมชอบอยู่สามคู่นะครับผมจะเขียนแล้วก็บอกแล้วก็คลิปเราคนดูมีแต่สี่ล้านไม่ว่าทุกช่อง YouTube เนี่ยผมพูดแต่เรื่องเดิมนะครับ เสียดายเสียดายกุ้งเน่าเก้าหนึ่งเฮาบ่ยอมมานะครับมาแต่หนึ่งกะว่าเป็นหยังปูไห่หนึ่งมาเฮากะยังได้สองมาใส่ก็เป็นสองหนึ่งแล้วก็ไม่ต้องกลับด้วยเนาะใครที่ซื้อลอตเตอรี่เหมือนผมว่าผมซื้อโชว์แล้วก็ถูกก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับอย่างที่บอกครับถ้าผมยังมีลมหายใจทุกคนจะต้องหายจนนะครับเนาะตอนนี้มันน่าจะกลับมามีกระแสอีกนะครับมีกระแสก็
อืม
ต้องระวังด้วย <laughs> อ่ะถ้ามีอะไรก็ผมทำเต็มที่แล้วนะครับทุกคนนะครับหวังว่าทุกคนจะเป็นกำลังใจให้นะครับผมก็พร้อมคุยด้วยทุกคนนะครับอืมถ้าไม่นี่ถูกต้องมืออื่นมาต้องย่านนี้อย่างได้พี่น้องอ่ะก็ตามสัญญาที่พูดไว้ว่าจะแก้บนแล้วก็จะให้ต่องวดหน้าเลยงวดหน้าออกสองมกราไหมโอ้
สามสิบธันวา
บอสองมกราเนี่ยปีนี้
บ่มันเลื่อน
บ่
แม่ปีนี้เลื่อนไปสองมกรา
แม่น
โอ้คอยกับปวดมือเนาะจะให้คอยถือหยังอ่ะถือซอยเนี่ย อ่ะถือถือซอยถือไปของเดียวกัน อ่ะก็งวดหน้าเนี่ยเลขจะออกสองมกราคมสองพันห้า ร้อยหกสิบแปด ก็สวัสดีปีใหม่ทุกคนด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมงานไหว้ครูนะครับใครที่ถูกหวยงวดนี้ไปรอถูกสองมกราคมไม่ทันแล้วนะอ่ะก็ขอเรียนเชิญ เอฟ ซี ทั่วประเทศทั่วโลกนะครับ อ่ะจะมีบอดอกทั่วโลกนะบอกไปซื้อแล้วพี่น้องอ่ะขอเรียนเชิญ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ มาร่วมงานไหว้ครูสามมกรานะครับเวลาสิบโมงเช้านะครับสามมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเวลาสิบโมงเช้านะครับเนาะขอเรียนเชิญนะครับในงานมีเหรียญแจกรุ่นที่สามชื่อรุ่นว่ารวยไม่เลิกจัดสร้างเพียง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด องค์ อย่างที่ได้พูดไว้ว่าถ้าถูกองค์อู้ถ้าถูกหวยเนี่ยผมจะเอาแป้งเทใส่หัวสามป๋องแล้วก็ไปเซเว่นพร้อมใส่โบแดงผมคนจริงอยู่แล้วจำได้ไหมปู่มาหัวเราะรอแล้ว
เออได้หัวล้อแล้วได้ได้หัวล้อแล้ว
เราได้หวยอีหลีคอยที่มั่นใจมากเนี่ยมันคืออะไรรู้ไหมก็เพราะเสียงนั่นแหละผมไม่ได้เอาใส่นะครับทุกคนผมก็นึกว่าเสียงนกเสียงกาไปตอนแรกก็คิดว่าเอฟเอ็กซ์จะของได้ที่มาแกล้งคนมันว่าแมนเล่าหัวขวนอย่างหอยหูแล้วใครตัวข่อยยังว่าไปแค่เซเว่นก็คอยบอกว่าไปงานยิวบัวขาวนี่เว้ย เอาเที่ยนาข่อยว่าไปแล้วเที่ยนาข่อยไปรถตัดปูรถตัดสมเด็จเลยมา เอาแป้ง สามบ่ สามมานี่ เอาสามป๋องมาเลย เอาห้าป๋อง ไปรถตัดสมเด็จ สองมกราแม่ตื่นสอบมางานไหวคู่อีกไปนี่ เออ บอกส่วนในงานไหวคู่เด่นบ่หมอเออน้องหมออ่ะโอเคพี่น้องมาแก้บนครับเดี๋ยวบอกกูก่อน ไปขอบคุณหลายๆเด้อเมื่อนี้ สมบัตินะ บอยเห็นเสียชื่อเสียง บอยคนด่าเขาได้ อันนี้ของใครไม่รู้นะฝากมาเดี๋ยวผมถวายให้นะครับดอกดอกไม้นะมีคนส่งของมาถวายปู่นะครับมีคนร่วมบุญอ่า ผลไม้เดี๋ยวผมจะแก้บนด้วยนะครับใครจะร่วมบุญก็นั่นแหละแอดห้าสามหก จี จี เค ที หรือว่าไม่ต้องโอนมาให้ผมหรอกไปทำบุญที่ไหนก็ได้นะครับส่วนใครอยากถวายผลไม้ที่ตำหนักก็ฝากผ่านผมมาก็ได้นะแอดห้าสามหก จี จี เค ที ระวังนะครับเลขบัญชีผมมีแค่บจกนอตตี้อินเตอร์กรุ๊ปนะนอกนั้นคือปลอมหมดเลยอย่าไปเชื่อมิจฉาชีพนะครับเนาะอ่ะเดี๋ยวเราแก้บนกันก่อนก็อ่ะพี่น้องโอ้อย่างไรแหมเปลี่ยนเหมือนอาบน้ำมาใหม่นี่ อ้าวบอกก่อนนะ ไอ้ไอ้มามาสามคน อ่าเลยผมมาได้เทเองเนี่ย
เดี๋ยวพ่อถือถือถือ
เบาทักเบาทัก เจ้ากับหัวขาวเหมือนกัน
พ่อทำน้ำ โอ้
เบาทักกับทีโดนเหมือนกัน
ไปเอาเอาแบบจัดเต็มเลยนะ จัดเต็มเลย
เอาที่พวกมึงสบายใจแล้วก็คิดว่าจะได้เงินเดือน
ดีแล้วค่อยบ่เข้าไป
เอา
แก้บนให้อาจารย์นะครับเนาะ
เออบักลามกันทางเออ
เออ
พี่น้องเอ้ย ส่งกูขาวเหมือน
เอาเอา
เออ
เอา
บักลามบักลาม เอ มามามาทำถือกล้องให้เรามาดิจะว่าหยัง
เอาคือกันขอให้เลขเข้าเลยครับเนาะ
เด้อถือให้เรามามา
อันนี้มันมักสิเด้งออกนี่กดนั่นเด้อ
เอาปูเจ้าหัวขวนไข่กันเนาะเอา
เอ
เอ้ย
อ
เอาหวยออกสองมกราเดี๋ยวเราคำนวณงวดหน้ากันต่อเลยนะครับเนาะหากคำพูดไหนมันดูขี้โม้ขี้คุยอะไรไปก็กราบขออภัยในความไม่เหมาะสมนะครับเนาะโดนโดนเลขเข่ากับพี่น้องให้ได้ดีใจเนี่ยก้อนหน้านี่ก็ว่าเข่าดอกกึกตะดานะครับกับหัวก็มาเข่า สี่สามแล้วก็มาเข่า นี่แหละอันนี้ยังก่อน
สองหนึ่ง
สองหนึ่งนี่แหละพี่น้องก็เลยให้ขี้โม้จังน้อยเป็น character นะครับเด้อตัวจริงเขาไม่เป็นคนยังสั้นนะครับเนาะบ่ได้ขี้โม้ขี้คุยนะครับเนาะตัวจริงขี้อวดซื่อๆ
เป็นการ character เป็น character
<laughs> ขี้ใส่ส่งว่อมนั่งเถื่อ เอ้าคำนวณต่อเลยพี่น้องมานี่ มันคือผีบ้าเนี่ยใครจะไปเซเว่นสภาพนี้ดีบ่ <laughs> โอ้ยเนาะ เดี๋ยวถ้าออกข่าวบักอาจารย์น็อตเป็นบ้าเนี่ยโอ้ยเนาะใส่ซอยเอาข่อยเด้อพี่น้อง
ออกข่าวแน่นอนล่ะถ้าเบิ่งรถนี่
แม่มันนี่ อาจารย์หนักแล้วแต่เพื่อนเพื่อนคนที่มาได้ยาดาผมนะครับผมบ่นไว้พี่น้องเอ้ยผมก็เป็นบ้าละ งวดหน้าเดี๋ยวมันออกยัง เดี๋ยวได้ผมเบิ่งก่อนพี่น้องส่งผมกับหัวก็เอามาใหม่
แปดหกสามสองหนึ่ง
สามสองหนึ่งบ่
แปดหกสามสองหนึ่ง
ผมว่าเป็นศูนย์เก้าเจ็ด
โอ้โห
แปดหกสาม สองหนึ่งเบ้าบ่ต้องกลับเลยตัวนี้ ใส่สูตรได้ว่าบางทีเห็นบ่ในนี่ก็มีแต่สองหนึ่งเห็นนะ
อืม
ในนี่ก็ยังมีแต่สองหนึ่งเด้ผมมากแห้ง เนาะ เด่นมากเลย เห็นบ่นี่ผมวงกลมไว้สองเก้าสองหนึ่งเห็นนะ เดี๋ยวกำลังเบิ่งสูตรใดเพราะว่ามันเป็นสูตรใหม่ได้พี่น้อง เพราะว่าเขาทั้งสองสูตรอืมสมพอมันเขาเนาะ เก่าบ่ยอมมาเลยพี่น้องคำนวณแป๊บหนึ่งครับใส่เวลาแป๊บหนึ่ง ผมนี่คำนวณผมใส่เวลานะครับสมองผมบ่ค่อยได้ใส่ผมบ่มี <laughs> เก้า หลังๆคนที่เศร้านับถือข่อยละเด้อว่าหยังครับว่านับถือผมว่าไม่หยังแต่ผมยังบ่นับถือเจ้าของเลย ชายคนนี้เขาได้เป็นบ้า <laughs> คนตัดคลิปไปลงได้กี่ห้าเนาะ
เดี๋ยวก็ตัดก็ได้
เออเอาตัดลงไป วันนี้ไผสีได้ด้านรถครับใจดีเมื่อนี้ สองมกรา เริ่มต้นปีใหม่ ไปต่องวดที่สามสองมกรา สองพันห้าร้อยหกสิบแปดเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับโปรดใช้สติวิจารณญาณไม่มีใครรู้ว่าออกอะไร ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีสี่ครับ ลอตเตอรี่เด้อซื้อหยังก็ได้ขอให้มีสี่ ปล่อยก่อนครับไม่ลีลาซื้อหยังก็ได้ขอให้มีสี่นะครับส่วนชุดเจาะนะครับ เม็ดเดียว เดี๋ยวเอาเอาตัวนี้ไว้ท้ายดีกว่า เอาตัวนี้ไว้อ่ะ ส่วนชุดเจาะผมขอคำนวณแป๊บซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีสี่ตัวแรกนี่ ผมดูก่อน สองมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นไม่มีใครรู้ว่าออกตัวไหน ลอตเตอรี่นะครับแล้วซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีสี่ ซื้ออีหยังก็ได้ขอให้มีสี่มีสีอะไรบ้าง สี่เก้า สี่หนึ่ง เก้าหนึ่ง แล้วก็สี่เจ็ดครับฟังอีกครั้งสี่เก้า สี่หนึ่ง เก้าหนึ่ง แล้วก็สี่เจ็ดครับสามตัวมีสี่เก้าหนึ่งแล้วก็สี่เก้าเจ็ด สี่เก้าหนึ่งแล้วก็สี่เก้าเจ็ดเม็ดเดียวตัวเดียวคือสี่เก้าเก้าสี่นะครับเม็ดเดียวตัวเดียวคือสี่เก้าเก้าสี่นะครับเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นลอตเตอรี่ไม่มีใครรู้ว่าออกอะไรนะครับแล้วโปรดใช้สติวิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกคนควรรู้ว่าตัวที่ผมชอบ อาจจะไม่ได้อยู่ตัวแรกนะครับผมเอาไว้ตำแหน่งเดิมก็ฝากเป็นการบ้านฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยขอบคุณทุกคนวันนี้อย่าลืมแก้บนกันเดี๋ยวอาจารย์จะไปเซเว่น สิไปสภาพนี้แหละครับเขาเซเว่นห้าเขาดาข่อยเฮ็ดจังไหนนี่พี่น้องอืมโอ้มาอ่ายคนเนี่ยเนาะบ่เป็นหยังปูจำได้ไหมว่าเสียงหัวเราะ ที่ปู่ท่านขำวันนั้น ผมบอกแล้วถ้าเลขเข้ามันไม่ใช่เรื่องบังเอิญแล้วผมมาบอกพี่ทักว่าจิตผมถึงจำได้ว่าไอ้ปูรับดูแล้วอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับใช้สติวิจารณญาณนะครับอ่าใครไม่เชื่อก็ดูเฉยๆนะครับเพราะว่าอันนี้เชื่อส่วนตัวผมเองอย่าอย่าไปเชื่อตามผมนะผมพูดของผมเองนะก็ใช้สติด้วยนะครับเดี๋ยวจะว่างมงายอย่าไปงมงายนะครับอันนี้ของผมเองผมอาจจะเป็นบ้าก็ได้นะครับเนาะอ่ะ ก็บอกแล้วว่าเสียงหัวเราะ ถ้าเลขเข้าเนี่ยมันถึงจะชัดเจนว่าท่านมีจริงท่านขำอะไรดูดิปูเป็นอย่างที่ว่าขำเบิ้งสภาพนะครับ ท่านขำยังซี่ล่ะขำทาแล้วพี่น้องบอกแล้วก็ค้นลูกไอ้ ทาเลขว่าเขาเลยนี่ผมก็จะบ้าเอ้า เสียงขำอาจจะเป็นเสียงอื่นที่มันเข้ามาแต่ว่าพ่อเลขเขานี่แหละเป็นอย่างเราคือหัวขวน เนี่ยนี่คือสิ่งที่สำหรับผมนี่พิสูจน์สำหรับผมได้ผมกราบหลายๆปูขอบคุณแทนพี่น้องเพิ่นต่อไปนี่ คนสีมาสำนักหลายขึ้นแล้วก็สามมกราบ่มีหอนหมองจอดรถนะครับเจอกันพร้อมน้องพี่น้องก็กลับมาอีกครั้งไงคนซาอีกครั้งไงคนซาใส่ปีใหม่ได้ค่าน้ำมันกลับบ้านกันแล้วเนาะก็ยินดีด้วยครับทุกคนเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพเด้อพี่น้อง